ต่อไปเรามาดูข้อที่ 18 นะครับ ใน N คณิตศาสตร์นะ มีนา 54ในข้อที่ 18 เนี่ย เขากำหนดให้ ABC เป็นสามเหลี่ยม โดยที่มีสมบัติว่า 5 เท่าของความยาว AB เนี่ย เท่ากับความยาว BC บวกความยาว CA ถ้า M และ N เป็นจุดแบ่งครึ่งด้าน BC แล้วก็ AC ตามลำดับแล้วเนี่ย พิจารณาข้อความต่อไปนี้ ข้อกอไก่ MN เนี่ย เท่ากับเศษ1ส่วน2 BC ลบ AC นะ อันนี้เป็นเวกเตอร์หมดเลยนะครับ ขอไข่เวกเตอร์ AM dot กับเวกเตอร์ BN เนี่ยเท่ากับ0เราก็มาลองวาดรูปดูก่อนใช่ไหมว่าที่ให้มาเนี่ยอะไรบ้างงกเยอะแยะไปหมดใช่ไหมเขาบอกว่า AB 5AB เท่ากับ BC บวก CA เขาบอกว่าสามเหลี่ยม ABC ใช่ไหมเราก็วาดสามเหลี่ยม ABC ก่อน แล้วเขาบอกว่า 5AB AB มันต้องเป็นด้านสั้นสุดเนาะเท่ากับ BC บวก CA BC บวก CA เวกเตอร์ AB ใช่ไหมแล้วก็ BC แล้วก็ CA เนาะทีนี้เขาบอกว่า M และ N แบ่งครึ่งด้าน BC แล้วก็ AC ตามลำดับนะ M และ N แบ่งครึ่งด้าน BC M แล้วก็ CA นะแล้วเขาถามว่าในข้อ1เนี่ย MN คือตัวนี้เวกเตอร์นี้ถูกไหม และจากสมบัติที่เขาบอกว่าถ้าแบ่งครึ่งด้านสองด้านของสามเหลี่ยมเนี่ยเมื่อลากมาแล้วเนี่ยจะขนานกันถูกไหมครับแล้วก็เท่ากับ BC BC ลบ AC ไม่เป็นไรทีนี้จากเรามาเขียนนิดนึงว่าจากทฤษฎีที่ว่าหากโยงจุดกึ่งกลางได้สองด้านของสามเหลี่ยมแล้วเนี่ยจะขนานและยาวครึ่งหนึ่งของด้านที่3 นั่นก็แปลว่าในข้อนี้เนี่ย MN เนี่ยขนานกับ AB ใช่ไหมแล้วก็ยาวเป็นครึ่งหนึ่งของ BA ด้วยถูกไหม ถูกนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มาพิจารณาตัวนี้ใช่ไหม เขาบอกว่า BA แล้วก็มาดูว่า BA คืออะไรเพราะว่าเรารู้ว่า MN เนี่ย เท่ากับเศษ1ส่วน2 AB ถูกไหมBA เท่ากับ BA ทีนี้เราก็มาดู BA ก่อน BA เนี่ยเท่ากับ BC เดี๋ยวนะ BA ใช่ไหม เท่ากับ CA CA ลบ CB ถูกไหมBA เนี่ย เท่ากับ CB ถูกไหม CB ลบ CA ลบ CB CA ลบ CB แต่ก่อนที่จะเป็นอย่างนี้เรามาดูวิธีดูก่อนสมมติเรานี้เราไม่ดูรูปนี้นะเราคิดใหม่ สมมติว่าเป็นสามเหลี่ยมนี้ใช่ไหม A B C ใช่ไหม นี่ BA เราเท่ากับ BA คือเวกเตอร์เส้นนี้ถูกไหม BA คือลูกศรชี้มาทางนี้เราก็ลากจากหัวไปท้ายก็จะเป็น BC นะ ลบ CA ถูกไหมBC บวก CA สิ BC บวก CA ก็คือมาทางตามทางนี้ใช่ไหม BC บวก CA ก็จะได้หัวชนท้ายนะเป็น BA ถูกไหม แล้วก็เท่ากับเราเปลี่ยน BC เป็นลบ CB ใช่ไหม จะเป็น CA ลบ CB อันนี้แปลงรูปให้ดูเฉยๆนะ ทีนี้เราเมื่อเราได้ตัวนี้นะ BA เท่ากับ BC บวก CA เมื่อ BA เท่ากับ BC บวก CA เนาะ แล้วมาดูในโจทย์เขาบอกว่า เป็น BC ลบ AC แล้วก็เปลี่ยน BA ใหม่เป็น BC เท่ากับ BC บวก CA เนี่ยเราคูณเป็นลบได้แล้วก็สลับตัวถูกไหม ก็จะเท่ากับ BC ลบ C ลบ AC นั่นเองนะ และทีนี้เนี่ยจากเมื่อกี้ใช่ไหมจาก MN เนี่ย เท่ากับเศษ1ส่วน2 BA ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2 BC ลบ AC ด้วยนะ MN นะ เพราะฉะนั้นเราไปดูในช้อยข้อที่กอไก่นะ MN ได้ว่าเท่ากับลบเท่ากับเศษ1ส่วน2 BC ลบ AC เพราะฉะนั้นข้อกอไก่ถูกต้องใช่ไหมกอไก่ถูกต้องเนาะ เมื่อกอไก่ถูกต้องเราก็ข้ามไปดูข้อขอไข่ละ จากรูป เราไปดูรูป ใหม่นะดูรูปใหม่ เขาบอกในข้อที่2เนี่ย AM ใช่ไหม AM คือเส้นนี้ BN คือนี้ถูกไหม เมื่อเอามาดอทกันได้0 AM dot กับ BN ถูกไหม AM dot BN ได้0หรือเปล่าเรามาดูว่า AM dot กับ BN เท่ากับ0ไหม แล้วก็มาพิจารณา AM dot กับ BN ก่อนนะ จาก AM เนี่ยเราก็รู้ว่า เท่ากับ เรามาดู AM ก่อน พิจารณา AM นะ พิจารณา AM แล้วก็มาวาดให้เหลือแค่ M A C ใช่ไหม ใช้แค่อันที่เราใช้นะ B ทีนี้ เวกเตอร์ AM เนี่ยที่เราต้องการหาเนี่ยคืออะไร เราก็ลากไปใช่ไหมเวกเตอร์ AM เท่ากับ ก็จากอันนี้ใช่ไหมจากอันนี้มานี้ปุ๊บแล้วก็มาบวกอันนี้ถูกไหม เวกเตอร์ AM ก็จะเท่ากับเวกเตอร์ AC บวกด้วยเวกเตอร์ CM ถูกไหมครับนะ ลากมาให้มันจากท้ายมาหัวให้ได้เหมือนกันไปทางไหนระยะก็จะเท่ากันนะ ก็คือ AC บวก CM ซึ่ง CM เนี่ยมันก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2ของ CB ถูกไหม ถูกไหมครับ นะ ถูกไหมเป็นเศษ1ส่วน2 CB ถูกไหม เราก็ได้ AM มาละ ได้ AM มาเนาะ ต่อไปแล้วก็ไปพิจารณา BN บ้าง BN บ้าง ทีนี้เราไปดูต่อ เราจะเปลี่ยนยังไงให้จาก CB เนี่ยไปเป็น AB ได้ไหม เรามาลองดู AC เท่ากับอะไร AC เท่ากับ เรามาดู AC ก่อน AC มันเท่ากับ AB บวก BC ถูกไหมเป็นว่าค้างไว้อย่างนี้ก่อนละกัน ซึ่ง AM เนี่ยเราก็จะหามาได้ว่าเท่ากับ AC ใช่ไหม บวก AB เอาไปแปลงรูปนะ ก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ ก็จะได้ AC ส่วน2มา แล้วเดี๋ยวมันจะตัดกันเป็น AC บวก AB ส่วน2ในทำนองเดียวกัน ในทำนองเดียวกันกับ AN นะ ในทำนองเดียวกันกับ AN ก็มาพิจารณา AN นะ N แป๊บนึงนะครับมาดูรูป C ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ BN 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 ปึ๊บ ตัวนี้BN ใช่ไหม BN ตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็จะได้ว่า BN เนี่ยเวกเตอร์ BN เท่ากับ ก็จะเป็น BC ใช่ไหม บวกกับ CN BC บวกกับ CN ซึ่งเมื่อได้ BC บวก CN แล้วเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนได้เป็น CN เนี่ยมันคืออะไร คือเศษ1ส่วน2 CA ใช่ไหม คือเศษ1ส่วน2 CA นั่นเอง นะ ซึ่ง CA เท่ากับอะไร ซึ่ง CA ก็เท่ากับ CA นะ นี่ CA มาเขียนเอง CA เขียนให้ดูเส้นข้างนอกแล้วกันนะ CA อันนี้เนาะ ก็เท่ากับ CB บวกกับ BA ใช่ไหม เท่ากับ CB บวก BA ก็จะได้เป็น BC เนี่ยบวกกับเศษ1ส่วน2 CB บวกเศษ1ส่วน2 BA ใช่ไหม ยังไม่จบเนาะ ก็จะเป็นเท่ากับ เราเปลี่ยนเศษ1ส่วน2 CB เนี่ยเป็น ลบเศษ1ส่วน2 BC ได้ใช่ไหมใส่ลบแล้วก็สลับตัวได้บวกเศษ1ส่วน2 BA ซึ่งจะได้เท่ากับเศษ1ส่วน2 BC บวกเศษ1ส่วน2 BA เนาะ ก็จะได้เป็น BA บวก BC ทั้งหมดส่วน2เนาะอันนี้คือ BN นะครับ ก็จะได้วิธีการทำแล้ว อันนี้ทำเหมือนตัวที่แล้วเลยที่เนี่ยเราข้ามมาให้ดูใช่ไหม เราก็เปลี่ยน CB ใช่ไหมเปลี่ยน CB เป็น BA บวก AC ทำให้ดูก็ได้ เท่ากับอันเก่านะนี่ AM นะ AC เนี่ยเท่ามาบวกกับเศษ1ส่วน2 CB CB ก็คือ CA บวก AB ใช่ไหม CA บวก AB นะ ก็จะได้เป็น AC ลบกับเศษ1ส่วน2 AC ใช่ไหมบวกเศษ1ส่วน2 AB ซึ่งก็จะได้เป็น เศษ1ส่วน2 AC ลบบวกเศษ1ส่วน2 AB จะได้เป็น AC บวก AB ส่วน2อันนี้เป็น AM เนาะ AM เราได้ AM กับ BN มาแล้วใช่ไหม AM กับ BN เราก็จะสามารถมาหาว่า AM dot กับ BN เนี่ยได้อะไร AM ใช่ไหม dot กับ BN เท่ากับแล้วก็ AN มา AM คือ AC บวก AB ส่วน2คูณกับ BN BN คืออะไร BA บวก BC ส่วน2สองอันนี้มา dot กันนะ เมื่อ dot กันเนี่ยก็จะได้เท่ากับ เศษ1ส่วน4ของ AC dot BA บวก AC dot BC บวกกับ AB dot BA แล้วก็บวกกับ AB dot BC นะกระจายธรรมดา ทีนี้เนี่ยมันก็จะเท่ากับมาเขียนตรงนี้นะเดี๋ยวที่ไม่บอกเศษ1ส่วน4 AC dot กับ จาก BA เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นลบ AB ได้ถูกไหม แล้วก็ไปบวกกับ AC เปลี่ยนเป็นลบ CA เนาะ ลบ CA ดอทกับลบ CB ใช่ไหม เปลี่ยนให้หมดเลย แล้วก็บวกกับ AB ดอทกับ ลบ AB นะ ดอทกับลบ AB แล้วก็บวกกับตัวสุดท้าย ให้เป็นลบ BA ดอทกับ BC นะ ทีนี้เรามากำหนดด้านให้กับสามเหลี่ยมก่อนนะ ทีนี้เราค้างไว้ก่อนนะครับ กำหนดด้านให้สามเหลี่ยมนี้ กำหนดให้ด้านนี้ก็ยาว c เนาะ ด้านตรงข้ามมุมอะไรก็ยาวเท่านั้น นี่ยาว c อันนี้ยาว a อันนี้ยาว b เนาะ อันนี้ยาว c เมื่อเราได้ตัวนี้มาแล้วเนี่ย เห็นไหมเห็นตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้นะ ก็จะได้ว่าเท่ากับ เศษ1ส่วน4คูณกับ AC ยาวเท่าไหร่ AC ยาว B เนาะ แล้วก็ AB ยาว C ก็เป็น BC ติดลบนะ ติดลบ ลบ BC cos A dot กัน dot ใช้ cos cos cross ใช้ dot นะ dot ใช้ cos cos theta cos theta ของมุมที่มา dot กันคือ AB dot กับ AC dot กับ AB ใช่ไหมก็ใช้มุมอะไร ใช้มุม A ใช่ไหมใช้มุม A ตัวต่อไปก็เป็นบวกกับ CA ก็เป็น B ใช่ไหม ลบลบเป็นบวกเนาะเป็น B CB เป็น A ก็เป็น BA ใช่ไหม cos อะไร cos มุมอะไร แล้วก็มาดูว่า CA กับ CB คือไหน CA CB ใช้มุม C นะ เพราะฉะนั้นก็เป็น cos C อ่ะ ทีนี้ไปลบกับ AB dot กับ ลบ AB ก็เป็น ลบ C กำลังสอง C เล็กเนาะ แล้วทีนี้ ตัวสุดท้ายก็คือลบ BA กับ BC BA กับ BC ก็ใช้มุม B เนาะ CA cos B ใช่ไหม CA cos B ไปลบกับ CA cos B ได้ละ ก็จะได้เท่ากับ เศษ1ส่วน4ดึงลบ4ออกมาใช่ไหมก็จะได้เป็น เอา1ลบ4ออกมานะก็จะเป็น b cos a บวก a cos b ใช่ไหม อันนี้เราเก็บไว้นะ บวก ab cos c แล้วก็ลบ c ยกกำลังสอง ซึ่งจะเท่ากับเศษ1ส่วน4ลบ c ยกกำลังสองบวก บวกกับ จากในสามเหลี่ยมใดๆเนี่ย b cos a บวก a cos b ใดๆเนี่ยจะได้อีกมุมหนึ่งถูกไหมอาจจะได้อีกด้านหนึ่งที่เหลือ นะถูกไหมครับ นะเพราะฉะนั้น b cos a บวก a cos b เนี่ยก็จะได้ c นะก็จะกลายเป็นลบ c กำลังสอง บวก ab cos c ลบ c ยกกำลังสอง เท่ากับ เศษ1ส่วน4ของ ab cos c ลบ 2c ยกกำลังสอง ข้อนี้จะยากนะยากมากเลย แล้วก็เปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆเนาะ ได้มาเป็นตัวนี้จนได้ อันนี้ข้อนี้จะได้จริงๆก็ต้องมองออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเจออย่างเงี้ยก็ข้ามไปก่อนดีกว่าข้อนี้มันจะยาก ลืมเขียนให้ในสามเหลี่ยมได้ a cos b บวก b cos a จะเท่ากับด้านอีกด้านหนึ่งนะ และจาก กฎของโคไซน์ใช่ไหมกฎของ cos นั่นเอง กฎของโคไซน์ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ 2ab cos c ใช่ไหม สุดอันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า ab cos c เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ c ยกกำลังสองส่วนสอง แล้วก็แทน ab cos c เข้าไป นะ ก็จะได้ว่าตัวนี้ใช่ไหมก็เป็น เศษหนึ่งส่วนสี่ ab cos c ก็เป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ c กำลังสองส่วนสอง ลบสอง c ยกกำลังสอง ก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน4ของ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ลบ c กำลังสองแล้วลบ x 4 c ยกกำลังสองทั้งหมดส่วน2เนาะ อันนี้คูณ2ส่วน2เข้าไปนะครับก็จะได้เป็น เศษ1ส่วน8ของ a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ 5c ยกกำลังสอง ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่เท่ากับ0ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ข้อขอไข่ที่เขาให้มาว่า ดอทกันแล้วเป็น0เนี่ยผิดเนาะเพราะมันได้เป็น ค่านี้ซึ่งมันไม่เท่ากับ0ขอไข่ผิดนะครับนะขอไข่ผิดนะ เพราะฉะนั้นขอไข่ผิดไป คำตอบก็คือกอถูกแล้วก็ขอผิดนะ อย่างข้อนี้เนี่ยข้อ1จะทำง่ายถูกไหมเพราะว่าหาธรรมดาก็ออกแล้วแต่ข้อขอไข่เนี่ยจะยาก ถ้าสมมติเจออย่างนี้ก็เมื่อรู้กอไก่ถูกปุ๊บก็เดาเลย2ข้อนี้ นะครับเพราะว่าไม่งั้นจะไม่มีเวลาทำข้ออื่นนะ เดี๋ยวทวนให้ดูอีกทีนึงในข้อกอไก่เนี่ย MN เราเท่ากับเศษ1ส่วน2 BA ถูกไหม แล้ว BA เราก็รู้ว่าเท่ากับ CA ลบ CB ทีนี้เนี่ยจาก MN เนี่ยของเราเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ BA เพราะฉะนั้นเรารู้ว่า BA เท่ากับ BC ลบ AC ละ เราก็จะหาได้ว่า พิจารณา AM ใช่ไหม AM เท่ากับ AC บวก CM และทีนี้ CM ก็คือเศษ1ส่วน2 CB ถูกไหม และทีนี้ CB เนี่ย CB คือเส้นนี้ใช่ไหมก็คือ CA บวก AB นะ CA บวก AB ซึ่งมันคืออันนี้ CA บวก AB ก็จะเท่ากับ AC เปลี่ยนอันนี้เป็นลบ AC นะก็จะกลับมาลบกันเป็น4 1 2 AC บวก4 2 AB ใน AM เป็นอย่างนี้ ในทำนองเดียวกันหา BN ก็จะได้ตัวนี้นะครับ นะ แล้วเอา AM มาดอทกับ BN อันนี้ก็จะยากที่สุดแล้วก็กระจายออกมาถูกไหม เอามาคูณกันแล้วก็อันนี้ก็คือการดอทนั่นเองอันนี้เป็นอย่างนี้ แล้วก็จัดรูปดีๆนะจัดรูปให้มันสวยๆอย่าลืมทฤษฎีนี้นะที่หากโยงจุดกึ่งกลางด้าน2ด้านเนี่ยจะเป็นครึ่งหนึ่งแล้วก็ขนานกับอีกด้านหนึ่ง ก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ นะพอเราสมมุติด้านแต่ละด้านเป็นอะไรแล้วเนี่ยก็แทนตัวนี้ปุ๊บ ก็จะออกมาเป็นรูปสวยๆอย่างนี้ แล้วทีนี้เราก็แทน จากสูตรเนี่ย ในกฎของ cos เนี่ยก็จะได้ ab cos c เท่ากับไอ้ก้อนนี้ก็ยัดก้อนนี้เข้าไปนะครับก็จะได้คำตอบสุดท้ายขอไข่เนี่ยเป็นตัวนี้ ซึ่งมันไม่เท่ากับ0ทำให้ข้อขอไข่เนี่ยมันผิดใช่ไหมฉะนั้นก็ตอบแค่กอถูกแล้วก็ขอผิดนะครับ